ถูกไหมนะครับ นี่ส่วนของผม
เอามากัน ยุงมาเหรอ
ใครอะ
ยุงกัดไอ้เหรอ
เพื่อนเราคือคน
อ๋อ
มาทุกคนหาก่อน
แล้วมันไม่ส่งมาการบ้านไหม มีการบ้านไหม
อันนี้ไงครับ เพื่อนของเรา
เออ มาแล้วไง
โดนติดคุกคุกเลย แม่บอกว่าโดนติดคุกคุกเลย
จงหนอก็คือมาอนุบาลสองทับสาม
อืม
แต่น้องแอร์ก็ยังออกคุก
นี่เราจะขอของเขานะ
หนึ่งกับสองทับสอง
คนน้อยลงอ่ะ
อืม
อีกหน่อยโรงเรียนก็ไม่ต้องปิดตัว อาชีพอาชีพครูในประเทศไทยนี่ ถ้าจำเป็นไม่จำเป็นไม่ต้องไปเรียน
นี่เรากำลัง
จากนี้ไปนะ
ขอของเขาอยู่นะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อน
คนจบน้อยลงครูความต้องการลดลงเยอะแล้วก็มีพวกเทคโนโลยีไม่จำเป็นอีกต่อไป
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เด็กที่เรียนรู้ด้วยตัวเองอาจจะฉลาดกว่าเด็กที่ไปเรียนกับครูก็ได้
นี่เรากำลังขอของ
คือขอแค่เขาอ่านออกเขียนได้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าเขามีความตั้งใจเขาเรียนรู้ตรงนี้เขาจะเก่งกว่าครูที่สอนเองก็ได้ เรียนจาก เอ ไอ นะ เรียนจาก ChatGPT อะไรพวกนี้
อืม
อืม ไอเนี่ย เป็นครูของพี่อ้อนอ่ะพี่อ้อนอยากรู้อะไรพี่อ้อนถามอ่ะ ใช่ไหม
เริ่มใช้มันมันลูกจะของเต๋อเลย
อืมเพราะทำสุขของเต๋อตัวเต้ลูกหล่อขึ้นมา
ลูกอ่ะที่ตุ่มมาลูก
ฮะ
ที่ตุ่มลูกก็
ตัวลูกไว้อ่ะ
มีตังค์
อืมลูกรอสุขของเต๋อก้าหรอ
สอบก็
นอกนี้มันน้องสอบแล้ว
คือหมอตัวไหนเนาะ
พวกเขาเลยกันนะ ชอบพูด แล้วก็พูดกันอยู่นู่นเลย ใช่แต่ ก็จะอ่านแต่มันก็จะใช้ได้ใช้ก่อนเออ ที่คือเราเรียนใช้ก่อนเซ็งเซ็ง แหม
ไอ้ก็ตันจีนะ ไอ้ ไอ้ก็ตันจีนะ thì chọn thì có cũng như
เขาเอง
thì có nó đi
ก็ไปเอาถ้วยมาจะมาแจกถ้วย ไม่คนซื้อมาเล่น ไปเอาถ้วยมา
ยังไม่รู้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแกะให้ไ
ลูกตกอ่ะ
เอาถ้วยมา เอาถ้วยมาเดี๋ยวแกะใส่ให้ เนี่ยเม็ดเนี้ยลูกกินไปเลยหนูชอบกันขาย อันนี้เก็บได้กี่เหรียญเนี่ย
ไม่ได้ไปตรวจเพิ่มเลย nó cho nè nó cho nó cho ca nó
ฮะ ติดลบแล้วเหรอ แม่นี่
อ่ะเพื่อการอย่างตัว
แม่นี่ตัวอะไรเหรอ
นะ
แม่อะไรพ่อนี่ตัวอะไรเหรอ
ไม่มันได้มาไม่ถึงเหรียญมันก็เลยไม่ติดอ่ะ อืม
ไหนดูดิ
nó cho ca cho nó
ตั้งแต่ซื้อขายมาเก็บได้กี่เหรียญสิบแปดเหรอ
tay của nó từ nó tay
สิบแปดเหรียญใช่ไหม
อืม
สิบแปดเหรียญก็หกร้อยแล้วนะเนี่ย เห็นไหมหาตังค์ง่ายไหม สิบแปดเหรียญก็หกร้อยอ่ะแล้วก็ค่อยสะสมไปเรื่อยๆร้อยร้อยเหรียญก็สามพันแล้ว
นี่ทุกคน ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ ผมเลี้ยงสัตว์เต็มแล้ว
À, hiểu rồi.
อยากดูฟาร์มผมจังเลย
Đây.
นี่คนนี้เขาโคตรรวย บอกเลยทุกคน ผมมาขอของเขาก่อน
ได้ แล้วมันลงเธอก็ทยอยซื้ออะลงซื้อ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 เวลาขึ้นไปอยู่ขึ้นไปก็เธอก็ขาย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 แค่นั้นเอง ไปดูอันเนี้ย นะ ไหนดูดิ
มันเป็นเส้นกลางมันมันขึ้นมันไม่ลงเลย
พักเดือนใช่ไหมอ๋อมันเดือนนี้ไงเนี่ย เดือนแท่งหนึ่งคือเดือนนึงอะเธอต้องไปดูที่วันดิเออ
อ๋อ อ๋อ
เธอเห็นตรงนี้ไหม day
อ๋อแล้วเหรอเอา
เออ เห็นตรงตรงนี้ไหมคำว่า day คำว่า month เนี้ย
นี่ครับทุกคน
เดย์หนึ่งเนี่ยเหรอ
และวันนี้ก็ขอจบไปก่อน
เอออันนี้หนึ่งนาทีหนึ่งนะ
มันสิบห้าคือสิบห้าเดือน
นะครับ ผม
M
ย้อนหลัง
จะไป
สิบห้าสิบห้านาที
ทำอย่างอื่นแล้วนะครับ
มินิ
บ๊ายบาย
เอออันเนี้ย M M M เนี่ยก็คือมัน คนอยู่ต่างประเทศถึงจะพูดได้
นี่ครับทุกคนวันนี้เรา เรามาเล่น
เห็นไหมว่า
Grow a Garden กัน
ต่อไป
ไม่รู้อ่าน